โอ้โอ้
โอ้
เป๋นหยังมาน่ะ
ตกลำไยครับ
โอ้
คือกับฟังอย่างนะ หมอเขานะ 5 บาท 10 บาทก็ไปขึ้นน่ะลำไย
โอ้ แข้งบวมนักนะเนี่ย ถ้าจะได้ใจ๊วอล์กเกอร์นะก่อเน่อ
ครับ ค่อยมีสตางค์วันเนี่ย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กิ๊กกิ๊ก เทศบาลเฮามีระบบยืมคืนกายอุปกรณ์แม่นกา
แม่นเจ้า
เดี๋ยวกิ๊กสอนน้องเปิ้นกำเน่อ สอนน้องเปิ้นใจ๊กา
อันแรกน้องพลอยเข้าสู่เว็บไซต์เจ้า เพื่อดูรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆ เนาะ จะแสดงให้เห็นถึงจำนวนอุปกรณ์ต่างๆ ตี้ว่างอยู่ หรือว่าคงเหลืออยู่ในเขตของเฮาเจ้า หลังจากตี้ฮู้แล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้าไปตี้ตรงคำร้องขอยืมอุปกรณ์ กรอกข้อมูลผู้ยื่นคำร้อง หลังจากนั้นกรอกข้อมูลผู้ป่วย หลังจากนั้นกรอกรายละเอียดการยืมคืนอุปกรณ์เจ้า มีอ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อย หลังจากนั้นยืนยันข้อมูลได้เลยค่ะ
แข้งขาก็บ่ดี จะมาย่างคนเดียว นั่งอยู่นี่ก็มันจะต้อยขามา
โอ้ย โอ้ย เจ็บเลย
ไปขึ้นแป๋งไฟเห็นไหมหมอเขาละ
โอ้ รอบนี้เป๋นหนักเหลือรอบตี้แล้วนะแม่เน่อ ถ้าจะต้องใจ๊รถเข็นนะเจ้า
โอ้ รถเข็นเอาตี้ไหนน่ะ
แม่ลองเขาเรียกยืมเทศบาล อย่าลองโทรถามเปิ้นผ่อลอ
ได้ ได้ อันเดี๋ยวแม่ลองโทรถามเทศบาลเนาะ ว่าเปิ้นจะมีรถเข็นหื้อยืมก่ออี้เนาะ
เจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเวียงยองเจ้า
เจ้า เทศบาลเนาะเจ้า อันพอดีใค่ยืมล้อเข็นนะเจ้า ตางเทศบาลปอมีหื้อยืมก่อนะเจ้า พอดีแฟนต้องก๋านใจ๊เจ้า
อ๋อ ได้เลยเจ้า แม่รอสักกำเด้อ
เจ้า
เออ แม่ ของเฮาหมดไปเหียแน่
เออ แล้วแม่เยียะใดน่ะ มันบ่มีเลยกะน้อง แม่ต้องไปซอกตี้ไหนอา
เออ แม่ เฮายังมีภาคีเครือข่ายเป๋นสองเทศบาลกับแหมนึ่ง อบต. เจ้า เดี๋ยวใดน้องลองประสานหื้อแหมกำเนาะแม่เนาะ
โอเค ได้เจ้า
สักกำนะคะ
เจ้า
อ๋อ แม่ มีพอดีเลยเจ้า เดี๋ยวยังใดน้องจะประสานไปตางเทศบาล แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เอารถเข็นไปส่งหื้อตี้บ้านภายใน 2 วันนะเจ้าแม่
อ๋อ เจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าน้อง เจ้า
รถเข็นที่จองไว้มาถึงแล้วครับ
โอ้ ยินดีนักๆ ตี้จองข้ามตำบลมานะจ๊ะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณนักๆ เนอะ อันเดี๋ยวแม่ฝากวอล์กเกอร์ไปคืนกำได้ก่อ คืนในระบบเลย
ได้ครับ
โอเค ยินดีนักๆ เจ้า
ด้วยความยินดีครับ
อย่าลืมนะคะ เทศบาลตำบลเวียงยอง มีบริการศูนย์ยืมคืนกายอุปกรณ์การแพทย์ บริการให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังมีภาคีเครือข่ายที่สามารถยืมคืนกายอุปกรณ์ได้แบบข้ามตำบล ได้แก่ เทศบาลตำบลเหมืองจี้ เทศบาลตำบลบ้านแป้น และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหนาม พวกเราภาคีเครือข่ายยินดีให้บริการแก่พี่น้องประชาชนด้วยความเต็มใจค่ะ